สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็มาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเอาสูตรเลือกคู่คี่นะครับมาฝากกันนะครับในงวดนี้ของงวดที่แล้วสูตรเลือกคู่คี่ไม่ได้ลงให้ดูนะครับ สูตรเข้ามานะครับงวดที่แล้วสูตรเลือกคู่คี่ วันนี้ก็ลองมาพิจารณาดูนะครับว่า จะได้ตัวไหนจะไปต่อหรือไม่นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการตัดสินใจนี้ก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับชอบถูกใจตรงใจค่อยนำไปใช้ แต่ถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่หรือว่าไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับ ไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับทั้งหมดทั้งมวลก็ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ คำเตือนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ ก็อย่างที่บอกนะครับสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิติ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับอนาคตก็ต้องลุ้น ว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสูตรเลือกคู่คี่หลัก10ก่อนนะครับสถิติของสูตร เข้ามางวดแรกจากงวดที่ออก91นะครับ91ก็งวดวันที่1กรกฎาคมนะครับที่เข้ามานะครับ สูตรเลือกคู่คี่นะครับงวดแรกบวกกันแล้วได้13นะครับเอาตัวท้ายนะครับ เลข3เป็นเลขคี่นะครับรางวัลที่ออก91หลัก10ล่างนะครับคือเลข9เป็นเลขคี่ บวกกันแล้วได้20นะครับได้เลข0เลข0เป็นเลขคู่นะครับ ผลรางวัลที่ออก26นะครับเลข2เป็นเลขคู่ บวกกันแล้วได้17นะครับเลข7เป็นเลขคี่นะครับผลรางวัลที่ออก50นะครับหลัก10ล่างคือเลข5เป็นเลขคี่ บวกกันแล้วได้12เลข2เป็นเลขคู่นะครับรางวัลที่ออก63นะครับเลข6เป็นเลขคู่นะครับ บวกกันแล้วได้15เลข5เป็นเลขคี่นะครับรางวัลที่ออก31เป็นเลขคี่ บวกกันแล้วได้9นะครับเลข9เป็นเลขคี่นะครับรางวัลที่ออก58หลัก10ล่างนะครับเป็นเลขคี่ บวกกันแล้ว ได้21นะครับ เลข1นะครับเป็นเลขคี่ รางวัลที่ออก77เลข7เป็นเลขคี่ บวกกันแล้วได้16เลข6เป็นเลขคู่นะครับออก61บวกกันแล้วได้24นะครับเลข4เป็นเลขคู่นะครับผลรางวัลที่ออก87นะครับหลัก10ล่างคือเลข8นะครับเป็นเลขคู่ บวกกันแล้วได้13เลข3เป็นเลขคี่นะครับ ผลรางวัลที่ออก37หลัก10ล่างเลข3เป็นเลขคี่นะครับ บวกกันแล้วได้20นะครับเอาตัวท้ายก็คือเลข0นะครับเลข0เป็นเลขคู่นะครับ ผลรางวัลที่ออก22เลข2เป็นเลขคู่นะครับ ของงวดที่ผ่านมาสูตรนี้2บวก6เป็น8 8บวก7เป็น15ได้เลข5นะครับ เลข5เป็นเลขคี่นะครับ ผลรางวัลที่ออก52นะครับ อันนี้เป็นสถิติเป็นอดีตนะครับของงวดที่แล้วผมก็ไม่ได้ลงให้ดูนะครับรอดูว่าจะมี จะเข้าหรือเปล่านะครับพอดีงวดที่แล้วเข้านะครับสูตรเลือกคู่คี่ที่มีอยู่ งวดนี้นะครับจะเป็นยังไงเรามาดูของงวดนี้5บวก4เป็น9 9บวก4เป็น13ได้เลข3นะครับ เลข3เป็นเลขคี่นะครับ2มค68หลัก10ล่างนะครับจะเป็นเลขคี่ตามสูตรนี้หรือไม่นะครับท่านผู้ชมลองวิเคราะห์ดูนะครับ แต่จริงๆงวดนี้นะครับสูตรเลือกคู่คี่50-50นะครับเพราะว่า มีทั้งหมด4สูตรนะครับสูตรเลือกคู่คี่ของงวดที่แล้วนี่4สูตรนี้ได้เลขคี่เหมือนกันหมดทั้ง4สูตรนะครับของงวดที่แล้ว แต่งวดนี้ได้เลขคู่2สูตรเลขคี่2สูตรนะครับจากทั้งหมด4สูตรนะครับ ก็เลยต้องเผื่อนะครับตัวนี้อาจจะงวดนี้อาจจะพิจารณาจากตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นทั้งเลขคู่เลขคี่นะครับเดี๋ยวค่อยมา วิเคราะห์กันในภาพรวมในชุดสรุปอีกทีหนึ่งนะครับ หรือใครคิดว่ามีตัวเลขในใจที่เป็นเลขคี่ก็ลองดูนะครับ แต่สูตรที่มีอยู่4สูตรนี่มัน ได้อย่างละ2สูตรนะครับเลขคู่2สูตรเลขคี่ก็ได้2สูตรเหมือนกัน เดี๋ยวมาค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ <coughs> ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็นหลักหน่วยบน แล้วก็มาบวกด้วยหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่1ก็มาบวกด้วยหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่1นะครับ สูตรเลือกคู่คี่หลักหน่วยเอา หลัก10อันนี้หลัก10อันนี้หลักหน่วยนะครับเขียนผิดนะครับเดี๋ยวนะ ขอแก้ไขนะครับก่อน หลักหน่วยนะครับอันนี้หลักหน่วย เมื่อกี้หลัก10 นี่หลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยล่าง สถิตินะครับสถิติงวดแรกที่เริ่มเข้ามาจากงวดที่ออก31นะครับ งวดแรก9บวก4เป็น13ได้เลข3นะครับ หลักหน่วยล่างนะครับเลข1คือเลข คี่นะครับ บวกกันแล้วได้6นะครับ เลข6เป็นเลขคู่นะครับรางวัลที่ออก58หลักหน่วยล่างคือเลข8นะครับเป็นเลขคู่ บวกกันแล้วได้1นะครับออก7 7เลข7เป็นเลขคี่นะครับ บวกกันแล้วได้11นะครับ ได้เลข1เลข1เป็นเลขคี่นะครับรางวัลที่ออก6 1บวกกันแล้วได้3เลข3เป็นเลขคี่นะครับผลรางวัลที่ออก8 7หลักหน่วยล่างคือเลข7นะครับเป็นเลขคี่ บวกกันแล้วได้5ผลรางวัลที่ออก3 7นะครับหลักหน่วยล่างคือเลข7นะครับเป็นเลขคี่ บวกกันแล้วได้8นะครับเลข8เป็นเลขคู่นะครับรางวัลที่ออก2 2หลักหน่วยล่างคือ เลข2นะครับเป็นเลขคู่ ของงวดที่ผ่านมาสูตรนี้4บวก8เป็น12นะครับได้เลข2เลข2เป็นเลขคู่นะครับผลรางวัลที่ออก5 2เลข2นะครับเป็นเลขคู่ สูตรเข้ามานะครับงวดนี้ ลองมาพิจารณาดูนะครับจะเป็นยังไงนะครับ ของงวดนี้7บวก7เป็น14ได้เลข4นะครับ2มค69หลักหน่วยล่างนะครับ จะเป็นเลขคู่ตามสูตรนี้หรือไม่นะครับ สูตรเลือกคู่คี่หลักหน่วยล่างก็เหมือนกันนะครับ ของงวดที่แล้ว มีอยู่5สูตรนะครับ ได้เลขคู่3สูตรนะครับของงวดที่แล้ว ได้เลขคี่2สูตร งวดนี้ ได้เลขคู่2สูตร เลขคี่2สูตรอีกสูตรหนึ่งผมยังหาอยู่นะครับ ก็คืองวดนี้มีอยู่4สูตรนะครับสูตรเลือกคู่คี่ หลักหน่วยล่างนะครับ ได้เลขคู่2สูตรเหมือนกันเลขคี่2สูตรเหมือนกันทีนี้เราก็ อาจจะนะครับถ้าไม่คิดสูตรมาเพิ่ม มาวัดไปอีกก็ อาจจะต้องพิจารณาจากตัวเด่นหรืออาจจะเผื่อเลขคี่ไปด้วยนะครับ อาจจะ เลือกมาอย่างละ2ตัวนะครับเลขคู่2ตัว เลขคี่2ตัวคัดเอาตัวที่มองว่าเด่นนะครับในภาพรวมในชุดสรุปนะครับเพราะว่าสูตรเลือกคู่คี่มันไม่ขาดนะครับมัน ตอนนี้มีอยู่4สูตรก็ได้อย่างละ2สูตรนะครับท่านผู้ชมลองไป วิเคราะห์พิจารณาดูนะครับก็ดูไปเผื่อๆนะครับมองไว้แล้วกันนะครับแต่ก็อย่าไปยึด 100% นะครับว่าสูตรที่เข้าจะเข้าต่อนะครับอาจจะเข้าหรืออาจจะหลุดนะครับ ก็เป็นไปได้หมดนะครับก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็น หลักแสนมาบวกด้วยหลักสิบเลขหน้าครั้งที่2นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ